พ่อแท่น อาการบาดเจ็บเป็นอย่างไรบ้าง ดีขึ้นบ้างไหมพ่อ
มิทุเลาลงบ้างเลยท่านขุน แผลที่ถูกยิง มันมีแต่จะแย่มากขึ้นอยู่ทุกเวลา ศึกในคราหน้าก็ต้องอาศัยท่านขุนสรรค์ <coughs> คอยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงแทนข้าทีนะพ่อ
ได้สิพ่อแท่น พ่อแท่นพักผ่อนเสีย หายเมื่อใดค่อยมาร่วมรบกันอีกครา แต่เพลานี้ ข้าจะเป็นผู้หนึ่ง ที่จะคอยช่วยดูแลแทนพ่อเอง มิต้องกังวลสิ่งใด อ๋อ พ่อกำนันพันเรืองมาพอดี ได้ข่าวกระไรมั่งพ่อ
นี่ ได้ข่าวศึกครานี้แล้วว่า อากาปันขยี ยอดนายกองแห่งทัพอังวะ ผู้ซึ่งเป็นถึงทหารเอกของเนเมียวสีหบดี มันนำทัพมาเอง เพลานี้ พวกมันตั้งทัพอยู่ที่บ้านขุนโลกนี่เอง พวกมันเพิ่มไพร่พลเป็นราวๆ 1,200 นาย เพิ่มพลปืนใหญ่อีกเท่าตัว
ดีละ งั้นศึกนี้ข้าอาสาไปเอง ข้าและพ่อจันหนวดเขี้ยว จะเป็นนายทัพนำไพร่พลไป 1,000 คน ข้าจะนำชัยชนะมาให้พ่อแท่น และชาวบ้านประจันเอง ส่วนหาและหัวหน้าค่ายคนอื่นๆคอยระวังเป็นกองหนุนให้ที พวกเรา ไปทำให้พวกมันได้เห็นถึงความกล้าของพวกเรา ไปสร้างตำนาน ให้พวกมันได้จดจำชื่อของชาวบ้านประจัน ไปจนถึงลูกหลานเหลนของพวกมัน ไปจารึกให้ลูกหลานไทย ได้รู้จักถึงคำว่าวีรชน กูจะสู้แม้นรู้ว่าพวกกูน้อย สู้มิถอย แม้นรู้ว่า จักดับสลาย แผ่นดินนี้ พ่อกูอยู่ ปู่กูตาย กูสุดอาย หากเสียที ไพรีทอง หากพวกกูยังไม่ตาย พวกมึงอย่ามาย่ำยีแผ่นดินกู ความหาญกล้า เด็ดเดี่ยว ของชาวบ้านบางระจัน ด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว หัวใจทุกดวง รวมเป็นหนึ่งเดียวคือ จะไม่ยอมเป็นทาสศัตรู แม้มีกำลังเพียงน้อยนิด แต่ก็สามารถตีพวกข้าศึกให้แตกพ่ายไปถึง7 ครั้ง ด้วยความองอาจเสียสละอดทน ของขุนสรรค์ที่นำพาวีรชน ของบางระจัน จนเป็นที่หวั่นเกรงของข้าศึก และเป็นที่เลื่องลือ ในวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ ตราบจนปัจจุบัน จนได้รับสมญานามว่า ขุนสรรค์ วีรบุรุษแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย ขอคำประกาศ จงประดุจมาลัย เกียรติศักดิ์ที่ชาวไทย ได้ประจักษ์มอบแด่วีรชนผู้กล้า ผู้ยอมสละพลีชีพเพื่อชาติบ้านเมือง ขอคำประกาศ จงต่างเครื่องสักการะ มอบแด่วีรชนทุกท่าน หากท่านอยู่สถานทิพยพิมานใด โปรดจงรับรู้ไว้ด้วยว่า คนไทยทุกคน น้อมรำลึกถึงพวกท่าน ตลอดจิรัติกาล
บรรพบุรุษ ของไทยแต่โบราณ ปกบ้าน ป้องเมือง คุ้มเหย้า เสียเลือด เสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพัฒนาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ที่ครองไทยภูมิใจมาทำลาย ถึงผู้ฆ่าล้างโคตรก็ไม่ จะสู้กันไป นี้ไป สู้ตรงนี้สู้ที่นี้สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา ทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเทิดทูน เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว